สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าอดีตผ่านไปแล้วปลอดประสบเชียร์เหลืองแดงปลองดองบอกส้มกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว เนื้อหาใจความนะครับนายปลอดประสบสุรัสวดีซึ่ง เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปลอดประสบนี้ได้โพสต์ Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ มาสร้างบ้านมาปลองดองสมานสามัคคีกันเถอะ ความสามัคคีปลองดองเป็นสิ่งยอดปรารถนาของทุกระดับของสังคม ไม่ว่าจะเป็นระดับชาติแล้วก็ไล่เลียงลงมาถึงระดับที่เล็กที่สุดก็คือครอบครัว 20 ปีมานี้ สังคมไทยเราขัดแย้งกันรุนแรงมากในประเด็นความเชื่อและก็จุดยืนทางการเมือง เพื่อนรักกันมานับ10 ปีกลับจะต้องมาทะเลาะกัน ครอบครัวเดียวกันพี่น้องพ่อแม่ญาติโกโหติกาถึงกลับไม่พูดกันเพราะมีความเห็นทางการเมืองไม่เหมือนกันคืออยู่กันคนละขั้ว 14 ปีมานี้ พรรคพลังประชาชนเรื่อยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยได้พยายามมาตลอดที่จะสร้างความปลองดอง ผมเองก็เคยมีส่วนร่วม ครั้งแรกผู้ริเริ่มคือคณะทูตยุโรปประมาณ10ประเทศซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเดินขบวนใหญ่ของคนเสื้อแดง คณะทูตได้เชิญนักการเมืองผู้ใหญ่ไปร่วมรับประทานอาหารกันโดยมีคู่แข่งคนสำคัญคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจากพรรคประชาธิปัตย์และก็ผมกับเพื่อนๆอีก 2-3 คน จากพรรคพลังประชาชน การหารือเนี่ยไม่ปรากฏผลแล้วครับ แต่ในทางตรงกันข้ามกลับจบลงด้วยทหารล้อมปราบคณะเสื้อแดง ครั้งที่2เกิดขึ้นในช่วงแรกๆของพรรคเพื่อไทยผมกับโภคินพลกุลเนี่ยพบปะหารือกับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์และก็สาวิตโพธิวิหกที่โรงแรมแถวๆสุขุมวิท2ครั้ง แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแตกต่างกันมากในขณะที่กองเชียร์เสื้อแดงกับเสื้อเหลืองก็ไม่มีใครยอมใครเหมือนกัน มาวันนี้ผ่านมาแล้ว20 ปี คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะ ได้ใช้โอกาสที่มีการโอนภารกิจการจัดตั้งรัฐบาลจากพรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้โอกาสนี้สลายขั้ว แล้วก็สร้างความปลองดองจนประสบความสำเร็จนะครับซึ่งถือว่าเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อสังคมการเมืองของประเทศไทยเรา ผมขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งแล้วก็ขอขอบคุณไปยังผู้นำของพรรคที่เคยอยู่ตรงข้ามกันด้วยนะครับโดยเฉพาะคำพูดที่ไพเราะของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค และก็คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติ อดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับ เราจำอดีตไว้เพื่อเป็นบทเรียนดีกว่าจำไว้เพื่อหาโอกาสแก้แค้นครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่รู้จักจบจากสิ้นกันสักทีหนึ่งมาเริ่มกันใหม่ให้ดีกว่าเดิมมาช่วยกันปรับปรุงทำนุบำรุงประเทศของเราให้ดียิ่งขึ้น พรรคใดที่มีอะไรดีๆเนี่ยก็เอามาคุยกันเอามาผสมรวมกันประชาชนชาวไทยก็จะได้มีความสุขพ้นทุกข์ยากกันได้อย่างจริงจังสักทีหนึ่งนะครับ สำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็อย่าได้เสียใจจนมากเกินไปนะ ขอให้จำไว้ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับก้าวไกลมีสสมากถึง151คนถือว่ามากจนสามารถทำอะไรได้เยอะแยะพวกท่านก็ล้วนแต่หนุ่มสาวที่มีกำลังวังชา มีสติปัญญามากมายก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่เราอย่าคิดเป็นศัตรูต่อกันเลยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยจะเหมือนกับการถอยกลับไปเหมือนเมื่อ20ปีที่แล้ว เรารักกันได้เพียงแต่วันนี้เรามีหน้าที่ต่างกันเท่านั้นเองโชคดีครับพรรคพวกสีส้มทุกท่านนะครับ